สวัสดีครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับผม วันนี้วันจันทร์แล้วนะครับวันทำงาน <laughs> วันทำงานแล้ววันจันทร์ที่ 21 สิงหาคมครับ 2566 ครับแหมเช้านี้ต้องขออนุญาตจัดเครื่องดื่มที่โปรดปรานเลยในช่วงนี้นะ เม็ดฟู่ครับ บูมนี่เนี่ยจากไวน์แดงนะก็ทำให้ปรับสภาพร่างกายให้สมดุลนะครับหลังจากที่เราใช้งานมา ทั้งวันนะเช้ามาก่อนที่จะลุยงานก็ปรับสักหนึ่งทีเป็นช่วยที่ยืดอายุการใช้งานร่างกายของเราบางส่วนนะไม่ใช่ทุกส่วนนะบางส่วนนะครับทั้งพวก DNA ทั้งอะไรพวกนี้แล้วก็ปรับสมดุลนะให้รู้สึกว่า ให้กลับมาเข้าที่เข้าทางนะครับก็สนใจก็สะกิดได้ <laughs> 1 หลอด 20 เม็ดนะ620 บาททั่วไทย <laughs> สำหรับบูมดีแน็กครับเมื่อคืนนี้ก่อนจะเข้าถึง โปรแกรมของเราคืนนี้นะครับ โอ้โหต้องบอกว่าเป็นวันของสีเลือดหมูนี่เป็นวันของสีเลือดหมูจริงๆเมื่อคืนนี้ไม่ว่าจะเป็นคู่แรกนะครับแอสตันวิลล่าเจอกับเอเวอร์ตันนะต้องบอกสถานการณ์ของเอเวอร์ตันไม่ดีเลยนะครับแอสตันวิลล่าแพ้มานัดแรกเหมือนกันไปแพ้ที่นิวคาสเซิลเละเลย1-5นะแล้วก็ส่วนเอเวอร์ตันเปิดบ้านก็แพ้ฟูลแลมไป 0-1 เพราะนั้นสถานการณ์ของ2ทีมนี่ ทุ่มเสี่ยงนะฮะอุ่นเสี่ยงทั้ง อูไนเอเมรี่แล้วก็ชอนไดแต่เมื่อวานนี้ครับ แอสตันวิลล่าลูกทีมของอูไนเอเมรี่ต้องบอกเลยบอก โชว์ฟอร์มดุนะโชว์ฟอร์มดุจริงๆแล้วก็สามารถที่จะเรียกฟอร์มคืนกลับมาได้แล้วนะครับ อย่างสวยสดงดงามเมื่อวานนี้เปิดบ้านชนะเอเวอร์ตันไป4-0แบบสู้ไม่ได้ เอเวอร์ตันสู้ไม่ได้บอกแล้วนะครับเอเวอร์ตันถ้าสถานการณ์และก็รูปทรงยังเป็นแบบนี้ <laughs> อาจจะต้อง หนีตายตั้งแต่เนิ่นๆแล้วนะครับตอนนี้ลงไปอยู่บ๊วยแล้วครับลงไปอยู่บ๊วยลงมา2แมตช์เนี่ย ยิงไม่ได้สักลูกเลยแล้วก็เสียไป5ตุงแล้วหล่นไปบ๊วยแล้วตอนนี้สำหรับเอเวอร์ตันนะครับส่วนสถานการณ์ของพี่อูไนเอเมรี่ดีขึ้นนะครับโอ้เมื่อวานนี้มุสซาเดบี้หลังจากที่ย้ายมาจากฝรั่งเศสนะโอ้โหถือว่าโชว์ฟอร์มได้ดีเลยนะครับสำหรับตัว มุสซาเดบี้เมื่อวานนี้ทั้ง แม็กกินทั้งดักคัสลุยนะครับยิงจุดโทษได้นะตัวแบรี่แล้วก็ตัวของดูรันนะครับดาหน้ากันเข้ามายิง จอร์แดนพิกฟอร์ดครับต่อให้เป็นมือหนึ่งทีมชาติของอังกฤษช่วงนี้แต่ว่า โดนหลายๆแมตช์ติดๆอย่างเงี้ยเพราะความมั่นใจมีหล่นเหมือนกันนะกองหลังเอเวอร์ตันแทบจะไม่ช่วยเพื่อนเลยอ่ะนะกองหลังเอเวอร์ตันแล้วก็ไปได้อาจารย์ยังมา <laughs> เมื่อวานอาจารย์ยังกลับไปเล่นถิ่นเดิมที่แอสตันวิลล่าก็โอ้โหเละเทะ <laughs> นะก็ไม่ค่อยดีนะครับสถานการณ์ของเอเวอร์ตัน ส่วนคู่ดึกครับโอ้โหทีมมหาพันกันมหาพันมหาเศรษฐีพันล้าน <laughs> สิงโต อะไรนะสิงโตน้ำเงินครามเหรอใช่ไหมหอย <laughs> เชลซีครับต้องบุกไปเยือนเวสต์แฮมนะเชลซีนี่เสมอลิเวอร์พูลไปครับ1-1ในแมตช์เปิดฤดูกาลที่เดอะบริดจ์นะครับแล้วก็ทวงของ พี่เดวิดมอยครับพี่เดวิดมอยนี่ก็ออกไป แพ้ใช่ไหม นัดแรกเนี่ยออกไป เสมอฮะเสมอบอลมัด ที่บ้านบอลมัดในแมตช์เปิดฤดูกาล1-1เมื่อวานนี้ตัวเวสต์แฮมเองครับส่งเจมส์วอร์ดเพลานะเจมส์วอร์ดเพลาซึ่งเป็น อดีตนักเตะของเซาท์แฮมป์ตันครับที่ตกชั้นไปกับเซาท์แฮมป์ตันแล้วก็ดึงตัวมาประมาณสัก30ล้านปอนด์นะครับแล้วขอโทษครับเปิดตัวมาพี่เจมส์วอร์ดเพลา เดบิวต์ให้กับเวสต์แฮมด้วยการ2แอสซิสต์สวยๆเลยนะ2แอสซิสต์สวยๆเลยครับ เวสต์แฮม อัด ต้องใช้ว่าอัดเชลซี3-1แต่ต้องบอกครับรูปเกมสูสีนะ รูปเกมสูสีเชลซีก็ได้จุดโทษด้วยแต่ว่าเอนโซเฟอร์นันเดส ยิงไปติดตัวผู้รักษาประตูของ เวสต์แฮมนะครับติดเซฟตัวของอาโลล่าเนี่ยอาโลเลล่า <laughs> เมื่อวานนี้นะแล้วก็เวสต์แฮมเล่นดุดันนะครับปาเกต้าเองที่มีข่าวนะเมื่อวานที่เล่าให้ฟังที่ว่าจะได้ย้ายไปแมนซีแต่ว่า โดนในเรื่องของญาติไปแทง <laughs> ตัวเองเล่นพนันข้างตัวเองที่ตัวเองลงแข่งก็ทำให้ผลการย้ายทีมต้องหยุดชะงักแต่เมื่อวานนี้ปาเกต้าก็ได้ลงมาด้วยนะแล้วก็ลูคัสปาเกต้าก็โชว์ฟอร์มได้ดีนะครับก็ถือว่า ได้จุดโทษในทีสุดท้ายยิงนาทีสุดท้ายยิงฝังเชลซีนะก็ชนะไป3-1เมื่อวานนี้ ทั้งลูก้ามูดิต <laughs> หลายๆคนผมว่าหลายๆคนดูแล้วคงจะแบบ เนาะ เฉยๆอะ <laughs> เฉยๆไปแล้วสำหรับลูก้าไม่ใช่ลูก้ามูดิตมิไฮโลมูดิตนะเรียกผิดโอ้ยมันโครเอเชียเหมือนกันใช่ไหม ไอ้มูดิตนี่มันยูเครนป่ะ อันนั้นมันจำผิดกับลูก้าจะรอบเรียกลูก้าเลยมิไฮโลมูดิตครับเล่นเมื่อวานนี้ก็ถือว่าเป็นตัวสำรองลงมานะ <laughs> ไม่สมค่าตัวมั้งเฮ้ยมันปรับตัวมานานแล้วนะเล่นอยู่กับเชลซีนานแล้วแต่ทำไมดูรู้สึกว่า ยังไม่เป็นส่วนหนึ่งของทีมยังไม่มีเป็นส่วนขับเคลื่อนของเกม งานหนักแล้วสำหรับพี่พอสบอกเลยและ <laughs> เมื่อวานนี้นักเตะมูลค่าสูงที่สุดครับมอยเซสไคเซโดลงมาแล้ว โอ้ทำกลางเสียงปรบมือและเสียงโห่เล็กๆจากเวสต์แฮมครับ ลงมาทำเสียจุดโทษ <laughs> โอ้ย นะวอร์ดเพานี่เปิดตัวดีบิวต์ได้โคตรสวยเลยนะครับแต่ว่ามอยเซโดเปิดตัวด้วยการทำเสียจุดโทษและทำให้ทีมโดนยิงเป็น 3-1 ครับแพ้ไป3-1 สถานการณ์ของพี่พอตบอกเลยครับเปิดตัวอย่างนี้เสียวครับแฟนเชลซีตอนนี้เสียวไส้เลยหลังจากที่แมตช์แรกเสมอครับวันนี้แมตช์แรกมาทำลอนดอนดาร์บี้แมตช์กับ เวสต์แฮมแพ้เลย3-1 โอ้ต้องบอกก็ว่าสถานการณ์ไม่ดีเริ่มต้นอย่างนี้ไม่ดีครับส่วนเวสต์แฮมก็มี4แต้มก็ยืดขึ้นมาหน่อยนะครับสถานการณ์ตอนนี้ก็ทำให้เวสต์แฮมครับขึ้นมาสู่อันดับ6นะมี4แต้มนะครับส่วนเชลซี อยู่อันดับ15มี1แต้มนะครับแล้วก็ลบ2ไปแล้วเรียบร้อยเอเวอร์ตันตอนนี้จมบวยครับ2แมตช์0แต้มยิงไม่ได้สักลูกหนึ่งแล้วครับแล้วก็วูฟแฮมตัน0แต้มนะ2แมตช์ครับเบิร์นลี่0แต้มลูตัน0แต้มคู่นี้ต้องไปหาวันเตะเอาแล้วก็ดาบคู่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดก็0แต้มนะครับสำหรับบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาก็ เช้านี้ก็ เด็กเชลซีกระจองงอแงเลยโวยวายเต็มแนว <laughs> เห็นฟอร์มทีมรักแล้วมันยังไม่ใช่ต้องจูนหน่อยไหมสำหรับตัวของพี่พอสนะครับคงจะต้องจูนทีมหน่อยสำหรับพี่เดวิดสมอยก็แหมการได้ เจมส์วอร์ดเพามานะครับแล้วก็ถ้าเผื่อสมมติสามารถคงเอาลูคัสปาเกต้าให้อยู่กับทีมต่อได้ก็น่าจะมีทรงดีนะครับเอาละหัวเราะทีมอื่นเข้ามามาก2วันแล้ว <laughs> เมื่อวานก็หัวเราะ วันนี้ก็หัวเราะคืนนี้ครับ คืนนี้ได้ทีของเราบ้างครับ ตี 2นะพี่น้องมีพี่น้อง FC ส่ง message มาบอกว่ารอดูเมื่อคืนนี้บอกแม่นเนอะ <laughs> ถือว่า warm ถือว่าเป็นการไป warm แล้วกันนะครับ Arsenal เตะคืนนี้ครับคืนวันจันทร์ต่อวันอังคาร ตี 2ตรงครับจะทำลอนดอน ดาร์บี้แมตช์เหมือนกันกับคริสตัลพาเลซนะ เพราะนั้น คืนนี้แน่ๆจะ <laughs> คืนที่แล้วก็ถือว่า warm ไปก่อนแล้วกันครับตัวของคริสตัลพาเลซครับเปิดฤดูกาลมาด้วยการไปเยือนเชฟฟิลด์นะแล้วก็ไปเสมอเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับเสมอเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดมา1ไปชนะบุกไปชนะถึง บารอนเลนอะไรอย่างเงี้ยนะ ชนะเชฟฟิลด์ยูไป1-0ครับบุกไปรับน้องใหม่เลยในขณะที่ Arsenal ครับ เปิดบ้าน ชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์แบบมีเสียงบ่นๆ <laughs> มีเสียงบ่นๆชนะแต่มีเสียงบ่นๆ <laughs> 2-1นะ เมื่อฤดูกาลที่แล้วครับทั้ง2ทีมเจอกันนะ Arsenal เนี่ยเปิดฤดูกาลเมื่อปีแล้วด้วยการบุกไปถล่มพาเลซเลยถึง4-1นะครับ <laughs> ที่เซลเฮิร์สปาร์คเนี่ยนะ บุกไปชนะ4-1ครับแล้วก็กลับมาเตะที่บ้านเรานะในตอนประมาณเดือนมีนาคมนะครับก็ ชนะไปเราบุกไปชนะ 2-0 แล้วก็ เปิดบ้านต้อนรับการเยือนของคริสตัลพาเลซก็ชนะไป 4-1 เพราะฉะนั้นปีแล้วเราไปกลับเลยนะปีแล้วไปกลับเลยแต่ว่าเมื่อปี 2022 เราบุกไปคริสตัลพาเลซเนี่ย เราแพ้ 3-0 นะครับ <laughs> เราแพ้ 3-0 นะแล้วก็ ฤดูกาลก่อนนู้นเปิดบ้านก็เสมอไป 2-2 เพราะฉะนั้นการบุกเยือนเซเฮิร์ตพาร์คเนี่ยไม่ง่ายนะไม่ง่ายแต่ฤดูกาลที่เราทำได้ดีขึ้นครับบุกชนะ 2-0 นะแล้วก็กลับมาที่บ้านชนะไป 2-1 นะ ดูตัวผู้เล่นแล้วครับการคาดการณ์นะดูแล้วน่าจะเป็นอย่างนี้ครับผู้รักษาประตูแล้วน่าเป็นแอรอนแรมเดลนะ แอรอนแรมเดลแบ็คขวาคงเป็นเบนไวท์ครับคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟคงน่าจะกลับมาแล้วนะ ตามความคิดผมนะน่าจะกลับมาคงไม่น่าเล่นระบบที่เราเล่นดูแล้วงงๆ <laughs> หรือเปล่าต้องลองดูมากันเยสกับวิลเลียมซาลิบาน่าจะได้กลับมายืนคู่กันนะครับการไปเยือนพาเลซเนี่ย ไม่น่าติดประมาทไม่น่าจะต้องลองทีมอะไรใหม่ๆระบบนั้นแล้วนะผมว่าการไปเยือนเนี่ยน่าจะเอาความชัวร์เอาความแน่นอนนะครับจับพี่มากันเยสกับซาลิบายืนคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟเหมือนเดิมครับแบ็กซ้ายข่าวดี 100% ครับโอเล็กซานเดอร์ชินเชนโก อย่าไปเจ็บตอนวอร์มอย่าไปสะดุดยอดหญ้าตอนวอร์มนะโอเล็กซานเดอร์ชินโกได้ประจำการ ลงสนามเป็นแบ็กซ้ายอย่างแน่นอนครับแผงหลัง3แผงกลาง3ตัวถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดครับพี่โทมัสปาเตดีแคนไลท์และกัปตันมาตินเออร์เดนการ์ดน่าจะได้ลงประจำการในแดนกลางนะ ถ้าไม่ติดประมาทถ้าไม่ติดอะไรแปลกๆนะทรงน่าจะเป็นแบบนี้นะครับตอนนี้มาลุ้นกันแผงหน้านะครับแผงหน้าเนี่ยทางขวาเนี่ยเป็นบูกาโยซาก้าแน่นอนครับทางซ้ายเนี่ย ทางซ้ายจะเป็นมาร์ติเนลลี่หรือจะเป็นเลโนทอสซาโอ้โหตอนนี้มันกำลัง ต้องเดาใจพี่ต้านะจะจับเลโนทอสซาลงทางซ้ายแทนมาร์ติเนลลี่ไหมนะครับหรือหน้าเป้าจะเป็นคลายฮาวเวิร์ดคนเดิมหรือจะเป็นเอ็ดตี้เอ็นเคทีหรือจะเป็นเลโดทอสซา จะเอามาร์ติเนลลี่ลงทางซ้ายเลยแล้วก็เอาเลโดทอสซาจับเป็นหน้าเป้าเลยไหมหรือจะเอามาร์ติเนลลี่ลงทางซ้ายก่อนแล้วก็เอาคลายฮาวเวิร์ดเล่นหน้าเป้าเหมือนเดิมโอ้โหตอนนี้ นะตอนนี้ตำแหน่ง ทางซ้ายกับทางตำแหน่งหน้าเป้า เดาใจพี่ต้าจริงๆเดาใจพี่ต้าจริงๆว่า จะเอายังไงครับเรโดทอสซาก็โชว์ฟอร์มให้เห็นนะจะจับเรโดทอสซาไปยืนหน้าเป้าเลยไหมหรือจะเอาเรโดทอสซาไปยืนทางซ้ายแล้วก็เอามาร์ตี้มายืนหน้าเป้า โอ้โห ต้องเดาใจจริงๆนะแต่ให้วัดใจก็คือแม่อยากเห็นทอสซาลงแล้วอะ <laughs> ใจผมนะครับอยากเห็นทอสซาลงจะเอามาร์ตี้ลงลากเลื้อยทางซ้ายก็ได้แล้วก็เอาทอสซาลงหน้าเป้าไปเลยก็ได้ แต่มันตอนนี้มันเดาใจพี่ต้าลำบากเดาใจพี่ต้าลำบากแล้วก็เราไปเยือนด้วยนะครับ ส่วนของคริสตัลพาเลซครับแหมก็เป็นกุนซือที่เราให้ความเคารพนะปู่ลอยนะครับปู่ลอย ฮัดสันก็ถือว่าเต็มทีมตอนนี้ถือว่าเต็มทีมเหมือนกันไม่ธรรมดานะครับทั้งโอ้โหหลายคนเลยเขาก็ทั้งเลอมาอะไรก็อยู่ครับดูโกเล่ก็ยังอยู่นะอายูนะครับเอเซ่ชุบแล้วก็ตัวของ เอดูอาร์ตก็ยังอยู่เพราะนั้นก็ ประมาทไม่ได้พูดประมาทไม่ได้สำหรับ การแข่งขันในค่ำคืนนี้นะครับ Arsenal เองเราจะต้องรัดกุม นะรัดกุมแล้วก็ คริสตัลพาเลซนะเขาเล่นในบ้าน แรงเชียร์ในบ้านอะไรเขาเยอะครับแล้วก็เขารู้ว่าเราจะโจมตีจุดไหนถ้าเผื่อเราจะเล่นแบบระบบครั้งที่แล้วคือ 3-1-6 เราจะเหลือพื้นที่แล้วก็เราจะถูกโจมตีเหมือนอย่างที่ฟอเรสใช้อย่างแน่นอนครับตัวอายูตัวชุบเนี่ยนะแล้วก็เลอมาดูโกเล่พวกนี้คงต้องบี้ใส่เราอย่างแน่นอนบี้ใส่แดนกลางเราอย่างแน่นอนเพราะนั้นโอ้โหสถานการณ์วันนี้ มันแน่ๆต้องดูกึ่นครับปู่ลอยเราประมาทไม่ได้นะครับปู่ลอยฮัสสัน เขี้ยว บอลเขี้ยวบอลดูเหมือนก็ไม่ค่อยมีอะไรแต่ว่าลูกสวนลูกอะไรของเขาเนี่ยน่ากลัว นอตติงแฮมฟอเรสต์ทำให้เห็นแล้วเวลาเล่นกับ Arsenal เพราะฉะนั้นทีมต่างๆอย่างที่เคยบอก เขาก็จะจ้องโจมตีตรงนั้นแหละถ้าเผื่อเราใช้จังหวะที่โอเล็กซานเดอร์ชินโก้กับพี่เบนไวท์ไปเล่นเป็น back inward คู่กันแล้วก็ต่อบอลอย่าเสียบอลง่ายถ้าเสียบอลง่ายโดนตัดบอลเมื่อไหร่ปังพื้นที่ของเราซ้ายขวานั่นคือจุดอันตรายที่สุดเลยที่จะบอกนะครับแต่โดยรูปทรงวันนี้นะ ความแน่นอนความผิดพลาด บทเรียนที่ได้มาต่างๆจะทำให้บอลเรา เคี่ยวขึ้น วันนี้ต้องทำใจนะครับถ้าเผื่อเราอาจจะไม่ได้เห็นบอลที่สวยงาม บอกอย่างนี้นะครับเราอาจจะไม่ได้เห็นการบุกทะลุทะลวงแบบบ้าคลั่ง นะอาจจะไม่เห็นการบุกแบบแหลกลานซ้ายที่ขวาที่บุกแบบเอากระหน่ำวันนี้เราจะเห็นการต่อบอลที่เคี่ยว ไม่รู้ตามความเห็นผมนะนี่ก็ไปเยือนด้วย เราจะเห็นการต่อบอลที่เคี่ยวมากๆที่สุดของ Arsenal นะครับรูปทรงรูปเกม อาจจะไม่สวยอาจจะไม่พอใจนะครับแต่ว่าเราจะเห็นการเข้าทำที่แน่นอนมีประสิทธิภาพมากขึ้นไม่ชัวร์ไม่จ่ายไม่ว่างไม่แทง <laughs> เอาอย่างนี้ดีกว่านะไม่ชัวร์ไม่จ่ายไม่ว่างไม่แทงจะพยายามให้เสียบอลน้อยที่สุดเพราะว่าถ้าเสียบอลเมื่อไหร่ปุ๊บคุณถูกโต้วิ่งกันน้ำบานแน่นอน <laughs> วิ่งกันน้ำบานแน่นอนนะแล้วก็การโดนโต้เกมเร็วๆ Arsenal ไม่ชอบครับช่วงนี้เจอบอลเร็วๆซ้ายขวา Arsenal ไม่ชอบสงสารพี่โทมัสปาเต้นะครับอย่าให้ต้องทำงานหนักขนาดนั้นเลยเพราะฉะนั้น จะต้องต่อบอลกันด้วยความเขี้ยวเพราะนั้นแฟน Arsenal ครับต้องอดทน ต้องบอกนะผมบอกนะรูปเกมวันนี้น่าจะอย่างนี้นะครับต้องอดทนและเดี๋ยวประตูมาถ้าเราได้ประตูแรก 1-2 เมื่อไหร่ครับคิดว่าเก็บ3แต้มได้นะไปเยือนเซลเฮิร์สปาร์คไม่ง่ายครับไม่ง่ายลูกทีมของปู่ลอยเขี้ยวระบบการเล่นเขาเขี้ยวเขาแพ็คหลังแน่นแน่นอนครับแล้วรอโต้สวยๆความเร็วของคริสตัลพาเลซจะเป็นจุดอันตรายสำหรับเราจริงๆเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือเราจะต้องต่อบอลให้เขี้ยวเหมือนกับที่แมนซิตี้ทำเมื่อคืนก่อนกับนิวคาสเซิล แมนซิตี้ไม่ให้นิวคาสเซิลบุกเลยด้วยการที่ครอบครองบอลโคตรเหนียวเลยนิวคาสเซิลโอ้โหหลังจากยิงมา5แมตช์เมื่อวานเนี้ยวันก่อนมีโอกาสยิงน้อยมากเพราะอะไร ไม่ได้บอล <laughs> ไม่ได้บอลเจอความเขี้ยวของซิตี้เพราะนั้นสิ่งที่วันนี้ที่เราจะเห็นก็คือ Arsenal จะครองบอลแบบเขี้ยวลากดินที่สุดเลยนะครับเพราะนั้นก็ อดใจนะต้องทำใจร่มๆถ้าออกมาแบบมีแต้มออกมาแบบชนะ 1-0 2-0 พอใจครับอย่าไปคิดว่าจะต้องไปยิง 3-4 ลูกอะไรงั้น เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้ว เราต้องเน้นความชัวร์เน้นความแน่นอนในการเข้าทำนะครับเพราะนั้นลูกเกมผมคิดว่าอย่างนี้นะวันนี้คิดว่าชนะครับแต่สกอร์ไม่น่าจะขาดนะสกอร์ไม่น่าจะขาดถ้ามันจะขาดก็ดีไปแต่ดูทรงแล้วอย่างนี้เพราะคริสตัลพาเลซเล่นในบ้านดีมากๆเหลือเกินนะก็ ลุ้นตัวอย่างที่บอกครับตำแหน่งอื่นค่อนข้างลงตัวอยู่ที่ตำแหน่งทางซ้ายกับศูนย์หน้า false nine นั่นแหละว่ายังไงเอ็ดดี้เคนเทียก็ยิงประตูได้นะนัดเปิดสนาม <laughs> ก็ต้องอยากลงแหละแล้วก็ในสนามซ้อมผมคิดว่าทุกคนจะต้องโชว์ฟอร์มได้อย่างเด็ดดวงอย่างแน่นอนนะแล้วก็ที่ลุ้นคืนตัวของตัวสำรองที่ starting ตัวสำรองเหมือนกันว่าจะมีใครอยู่ในทีมนั้นบ้างจะ ส่งสัญญาณอะไรไหมถ้าคนบางคนอาจจะมีชื่ออยู่ในชุดสำรอง <laughs> ก็เป็นการคาดเดากันที่น่าลุ้นนะครับเมื่อวานนี้ครับ พี่บูกาโยซาก้าให้สัมภาษณ์กับฟรานซ์ฟุตบอลนะฟรองฟุตบอลเขาบอกว่า เขามีเคล็ดลับที่จะมาบอก ตัวของบูกาโยซาก้าครับต้องยอมรับว่าโชว์ฟอร์มได้ค่อนข้างดีมากๆแล้วก็มีชื่อติด นักเตะยอดเยี่ยมในปีนี้ด้วยนะครับเขาบอกว่า เชื่อไหม เป้าหมายของผมน่ะในการเล่นฟุตบอลปีนี้ เป้าหมายของผมคือการคว้าแชมป์กับ Arsenal และต้องการที่จะทำประตูสำคัญนะครับในเวทีระดับนานาชาติผมต้องการคว้าแชมป์โลกนี่เขาพูดเลยนะครับ ในระดับเวทีระดับชาติการคว้าแชมป์ผมอยากจะคว้าแชมป์โลกกับอังกฤษนั่นคือสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตนะครับผมเชื่อว่าความทะเยอทะยานของนักเตะทุกคนคือการคว้าบัลลงดอร์ แต่สำหรับผมตอนนี้เป้าหมายของเราคือต้องการที่จะมีชัยชนะร่วมกันไอ้น้องมันคิดใหญ่นะ ไอ้น้องมันคิดใหญ่นะครับ แล้วสำหรับบางคนอาจจะ วัยรุ่นอาจจะแบบสัมภาษณ์แบบ หงอๆนะแต่ว่าสำหรับบูกาโยซาก้าไม่เลยเขาบอกว่าเขาต้องการคว้าแชมป์กับ Arsenal มันคือบุคลิกในการที่ตัวเองมีความมั่นใจ นะ ท่าทีอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับแต่เมื่อลึกๆและในใจเขาต้องการความสำเร็จนะเขาต้องการความสำเร็จกับ Arsenal ต้องการคว้าแชมป์กับ Arsenal ต้องการคว้าแชมป์โลกกับอังกฤษต้องการที่ได้เป็นบัลลงดอร์โอ้โหคิดดูเด็กคนนึงอ่ะไอ้กล้าคิดอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ความลับที่บูกาโยซาก้าเมื่อวานนี้สัมภาษณ์มาก็บอกว่า เขาอ่ะมีวิธีรับมือกับความกดดันในแต่ละเกม เขามีเคล็ดลับที่จะบอกนะครับสิ่งสำคัญคือการเตรียมพร้อมเมื่อมีโอกาสเข้ามาครับทุกคนจะรู้เลยว่าถ้าเผื่อคุณได้ลงเล่นคุณจะต้องรับมือกับความกดดันนั้นยังไงครับเขาบอกว่าสิ่งสำคัญที่ผมที่ทำตลอดคือการที่พอรู้ว่าตัวเองมีชื่อจะลงสนามนะครับเขาจะใช้เวลางีบครับ <laughs> ใช้เวลานอนพัก นิ่งและทำสมาธิไม่ว่าจะกินอาหารเสร็จซ้อมเสร็จหรือทำอะไรเนี่ยเสร็จเนี่ยนะเพื่อเป็นการ คลายความกดดันนั่นคือสิ่งที่มันเป็นเคล็ดลับของผมครับ ผมว่าผมไม่รู้ว่าทุกคนเป็นไงนะแต่เวลาที่ผมรู้ว่ามีรายชื่อจะได้ลงสนามผมจะมีความรู้สึกตื่นเต้นทุกครั้งและวิธีรับมือของผมคือและผมสร้างและทำมาหลายปีแล้วก็คือผมจะงีบหลับก่อนเกมเสมอนะไม่ว่าจะเป็นหลังอาหารนะแล้วก็อาจจะฟังเพลงไปด้วยก็ได้นะครับ คนอื่นไม่รู้แต่ผมชอบทำอย่างนี้และ มันทำให้ผมรู้สึกดีขึ้นก่อนลงสนามนะครับพูดง่ายๆคือการทำสมาธิในนอนหลับไม่หลับรู้แล้วก็เปิดเพลงฟังทำสมาธินิ่งๆอาจจะหยุดเล่นโลกโซเชียล <laughs> นะทำสมาธินิ่งผมว่ามันคล้ายๆกับชีวิตปัจจุบันของเราเหมือนกันนะบางทีเราติดกับโลกโซเชียลมากๆ 1 2 3 4เราลองทำใจนิ่งๆผมเคยนะครับอันนี้ยกตัวอย่างนะ ผมเคยวุ่นวายกับนู่นนี่นั่นแล้วก็ผมไปวัดความดันโอ้ความดันดีด <laughs> ความดันดีดครับแต่พอเรามีความรู้สึกว่าผมเปิดเพลง ใน YouTube ก็ได้เปิดเพลงบรรเลงสัก5นาทีแล้วก็นั่งนิ่งๆหลับตานะครับเปิดเพลงฟัง หายใจลึกๆสัก5นาทีแล้วก็วัดความดันใหม่ปรากฏว่าความดันลงมาอย่างน่าตกใจตอนนี้ความดันของผมอยู่บางทีก็อยู่ที่117นะอยู่ที่120 117 116นี่คือเรื่องจริงครับที่หลังจากที่เราได้ยาด้วยแล้วก็ ได้ปฏิบัติทำตัวเองให้มีสมาธิด้วยต่อให้ได้ยานะต่อให้ได้ยาแต่ว่าก็ทำนู่นทำนี่ความดันก็ขึ้นนะครับยกของยกอะไรพวกนี้ ก็จะความดันแต่ถ้าเผื่อเรารู้สึกเราทำสมาธิดีๆนิ่งๆเฮ้ยมันก็ช่วยได้เพราะนั้นนี่คือเคล็ดลับที่สำคัญที่พี่บูกาโยซาก้าให้สัมภาษณ์กับฟรานซ์ฟุตบอลนะก็คือการงีบหลับก่อนเกมเริ่มเสมอนะอาจจะเป็นสัก15นาที10นาทีเพื่อเรียกสติเรียกร่างกายทำให้ร่างกายพร้อมนะก็คือเรื่องของสมาธินั่นเองนะครับโอเคสำหรับเรื่องของการซื้อขายการข่าวลืออะไรพวกนี้ เดี๋ยวรอให้นิ่งก่อนเมื่อวานนี้พี่น้องสายข่าวผมนะครับก็คุณแอนก็ส่งข่าวมาในเรื่องของนักเตะคนหนึ่งว่าเรื่องอะไรแต่ว่าเดี๋ยวรอความชัดเจนแล้วเดี๋ยวค่อย นำมาแจ้งนะเพราะนั้นวันนี้เดี๋ยวมีสมาธิกับเกมนะมีสมาธิกับเกมที่เราจะบุกไปเยือนคริสตัลพาเลซนะครับในการที่เตะลอนดอนดาร์บี้แมตช์เพราะนั้นตอนนี้เราอยู่อันดับ8ครับ เราอยู่อันดับ8แล้วก็คริสตัลพาเลซอยู่อันดับ9เพราะนั้นติดกันเลย <laughs> ติดกันเลยวันนี้ถ้าเผื่อเราชนะเราจะมีโอกาสขึ้นไปถึงอันดับ3นะเราจะมีโอกาสขึ้นไปถึงอันดับ3เพราะตอนนี้อันดับ1ไบรตันกับแมนซิตี้อยู่ที่6แต้มนะครับไบรตัน6แต้มแล้วก็มีลูกได้เสียคือ6ลูกแมนซิตี้มีลูกได้เสีย4ลูกของเรามีลูกได้เสียอยู่1ลูกเพราะนั้น ถ้าอยากจะขึ้นไปก็ต้องยิงเยอะๆแต่ว่าอย่างที่บอกครับรูปเกมน่าจะเป็นการ control บอลที่แน่นอนเน้นการเข้าทำอย่างมีประสิทธิภาพมากกว่าอาจจะไม่ได้เห็นสกอร์เยอะครับแต่คิดว่าวันนี้เราน่าจะเก็บ3แต้มจากเซลเฮิร์สปาร์คครับ ชอบปูลอยนะครับแต่ว่า วันนี้ขออนุญาตปูแล้วกันนะขอ3แต้มก่อนนะปูนะ <laughs> สำคัญจริงๆหัวเราะเขาไว้เยอะ2วัน <laughs> หัวเราะเขาไว้เยอะเพราะนั้นพรุ่งนี้ก็ขอหัวเราะต่อแล้วกันนะปู่นะ <laughs> นะครับก็ขอบคุณสำหรับการเข้ามาเม้นเข้ามาพูดคุยกันนะครับก็เริ่มเข้ามาพูดคุยกันแล้ว ตอบช้าบ้างไม่ช้าบ้างแต่พยายามตอบทุกเม้นนะครับก็ขอบคุณจริงๆสำหรับการสนใจช่องTeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องด้วยแล้วก็ วันนี้ปฏิบัติหน้าที่กันด้วยความสุขครับแล้วก็เดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยฝากสบายดีพี่น้องสป.ลาวทุกท่านนะครับที่ส่งกำลังใจมาให้ตลอดเลยแล้วก็ขอส่งกำลังใจครับTeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับขอส่งกำลังใจให้กับพี่น้องเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ตาม3จังหวัดชายแดนภาคใต้และทั่วประเทศครับเหตุการณ์ยังไม่สงบครับขอให้ท่านปลอดภัยนะปราศจากภัยอันตรายทั้งปวงครับคุณสุดยอดอยู่แล้วพรุ่งนี้มาฟังผลทีมรักของเรากันนะครับเช้าตู่เจอกันเลยนอนดึกหน่อยนะ ตีสองคืนนี้ครับ <laughs> สำหรับพี่น้องที่รอดูเมื่อคืนก็ถือว่าเป็นการซ้อมไปนะวันนี้ของจริงแล้ว ตีสองเจอกันนะครับสวัสดีครับ ก่อนกลับขออีกสักหน่อยนะยก